สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดสิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยค่ะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะค่ะวันนี้เราจะเปิดดวงความรักการเป็นดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสามนะคะค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีคนมีคู่คนไม่โสดก่อนนะคะ ดูฝั่งชาวราศีสิงห์ก่อนนะ ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่พลังงานใบแรกนะคะได้ไพ่ราชินีถ้วย ต่อด้วยไพ่สี่ดาบ ไพ่ The World ไพ่ Empress ไพ่พระสังฆราช แล้วก็ไพ่สิบดาบค่ะ จากหน้าไพ่นะคะไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยจะบ่งบอกถึงความรู้สึก จิตใจ อ่อนโยนอ่อนไหวอยู่นะคะยังรู้สึก คิดถึง นะคะแต่แล้วความสัมพันธ์ณตอนนี้มันน่าจะนิ่งอ่ะมันน่าจะจบด้วยซ้ำนะ เป็นไพ่สี่ดาบแล้วใบสรุปเป็นสิบดาบ นะคะใครคนนั้นเขาน่าจะเดินออกไปจากชีวิต ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ The World ความรักที่เคยมีความรักที่ เเคยสัญญิงสัญญาต่อกันเนาะ การติดต่อการพูดคุยคนนั้นไม่ว่าจะอยู่ทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศ นะคะความสัมพันธ์แนบกระชับ ที่มีความรักต่อกันแต่ปัญหาประเด็น Empress กับราชินีถ้วย จะสื่อถึง เขาน่าจะมีใครบางคนอยู่ เขาเคลียร์ไม่ได้ แต่ชาวราศีสิงห์ ต้องการความชัดเจนต้องการความถูกต้องไพ่พระสังฆราช เราไม่ต้องการแบบที่จริงไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะแย่งชิงของใคร อ่านะคะเราต้องการความถูกต้อง อาจจะแปลว่าเรารู้ทีหลังก็ได้นะว่าเขาน่าจะ มีพันธะเก่าๆอยู่จนเราตัดสินใจถ้า เคลียร์ปัญหาไม่ได้หรือไม่มีความชัดเจนให้ สิบดาบ ก็อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เองที่เป็นฝ่ายเดินออกมาเพราะไม่ต้องการ แย่งชิงใครก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งทางนั้นเขาก็นิ่งเงียบไปเพราะ การที่ตัดสินใจไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน เจ็บปวดทั้งคู่อ่ะอาจารย์มองนะเจ็บปวดทั้งคู่เลยนะโอเคเรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ คนนั้นของชาวราศีสิงห์คนไม่โสดนะเขาได้ไพ่ Justice ได้ไพ่สี่ถ้วย ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ราชาเหรียญ Emperor The Moon นี่ไงอาจารย์มองแล้วว่าเขา เขาตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ Justice คือความถูกต้องความ ยุติธรรมหรือการตัดสินใจที่มันเด็ดขาดเห็นไหมคะเขาละล้าละลังสี่ถ้วยคุ้นคิดหน้าบอกบุญไม่รับอยู่เพราะถูกกดดันจากชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ อ่า The Fool นะคะเขาก็เลยต้องการอยากเป็นอิสระชิวๆอยู่สักพักไม่ไม่อยากเครียดอีกต่อไปแล้วอ่ะไพ่ Justice กับไพ่สี่ถ้วย สู่ภาวะของความเครียดการกดถูกกดดันความรู้สึกอึดอัดนะคะเพราะฉะนั้น The Fool เนี่ย ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะอยากเป็นอิสระอยากที่จะ ขอเวลาขอความเป็นส่วนตัวหรือขอพื้นที่ก็ได้นะไพ่ใบนี้คืออยากชิลๆสักพักไม่อยากเครียดแล้ว นะคะก็ยังไงก็ตำแหน่งใจเป็นราชาเหรียญก็อาจจะมองว่า อืมขอนิ่งๆนั่นแหละค่ะไม่ได้แปลว่าบอกเลิกชัดเจนแต่นิ่งเงียบไปเองอ่ะเขานิ่งไปเองอะไรประมาณนี้นะคะยิ่งมีไพ่เด็ก Emperor ขยายด้วยยิ่ง ยิ่งส่อถึง เอ่อบางคนคุยกับ อ่า ธาตุไฟด้วยกันชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะคะหรือไม่ก็คุยกับพฤษภธาตุดินอยู่เนาะชาวสิงห์อ่ะ นะคะหรือแม้กระทั่งคุยกับชาวตุลอยู่ก็ได้ นะเป็นลักษณะของ ความความความที่เขาไม่ต้องการความวุ่นวายก็ได้ คนคนนั้นนะของชาวราศีสิงห์เขาก็เลยเหมือน นิ่งๆไปนะคะ The Moon ถามว่าเขาสบายใจไหมในเหตุการณ์ที่เป็นอยู่เขาคงไม่สบายใจในปัญหาที่มันมืดมืดมัวมัวที่ เขาเองก็ตัดสินใจไม่ได้นั่นแหละค่ะไพ่อย่างเงี้ย เออนะคะอยู่ในสภาพที่ อาจจะบอกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกว่าจะตัดสินใจชีวิตตัวเองยังไงก็เลยแบบ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา อืม ไม่ทำอะไร ฉันขอนิ่งๆอ่ะ ฉันขอไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ประมาณนี้อยู่อ่ะ อาจารย์มองนะ อ่า โอเค เรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะไปต่อกันยังไงล่ะ เป็นแบบนี้ จะไปต่อกันยังไง ไพ่สรุปความสัมพันธ์จะไปต่อกันยังไงนะคะ ตกลงแล้วจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้น ไพ่หกดาบ แปดถ้วย สิบไม้ เก้าเหรียญ ราชินีเหรียญ The World อืม หกดาบเนี่ย ส่วนมากไพ่ใบนี้จะแปลในแง่ของให้ปล่อยไปตามกาลเวลา ไม่ต้องไปเร่งเร้าอะไรอะค่ะ นะคะ แปดถ้วย ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์คิดถึงก็รู้ว่าคิดถึง สิบไม้ความผูกพันต่างคนต่างไม่ปล่อยกันละค่ะ ไพ่กอดไว้อยู่เงี้ย นะคะ แค่รู้สึกเหงาเศร้านะ ตำแหน่งใจเป็นเก้าเหรียญ ขยายด้วยราชินีเหรียญอาจจะนั่งแบบ คอตกกอดเหรียญอยู่ ก็คือโอเคก็ยังมั่นคงต่อกันน่ะ เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้ ครอบครอง อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นไปกว่านี้นะคะ ไพ่ The World ก็แปลถึง จริงๆ ถ้ามีไพ่เสียไพ่ The World อาจารย์จะแปลความหมายเสียไปเลยนะ แปลว่าการจบความสัมพันธ์ได้ เพราะเป็นไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย แต่ปรากฏว่าเขายังขยายด้วยไพ่ที่ดีอยู่ อาจารย์ก็อาจจะมองในแง่ของพรหมลิขิตก็ได้ ปล่อยมันไปตามชะตาฟ้าชะตาดินชะตาคนนั่นแหละค่ะ อ่า นะคะ ก็เหมือนกับปล่อยไป เดี๋ยวสักวันถ้าเขาเป็นของเราคู่เรา ก็จะเวียน บรรจบ มาเจอกันเองนะคะ เหมือนไพ่บอกว่า รอเวลา นะคะ รอให้เขาติดต่อกลับมาไม่ต้องทำอะไรอะไรประมาณนี้ นะคะ สถานการณ์จะบอกงี้ โอเคนะคะ เรามาดูดวงคนโสดบ้าง คนโสดชาวราศีสิงห์เหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนนะคะ อดีตที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่นานน่ะ ชาว สิงห์คนโสดไปเจออะไรมา เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตชาวสิงห์คนโสดนะ เป็นไพ่สี่ถ้วย เป็นไพ่ Judgment เป็นไพ่สี่ไม้เท้า เป็นไพ่อัศวินดาบ เป็นไพ่ห้าดาบ เป็นไพ่ The Hermit เอ่อเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะไพ่สี่ถ้วยก็ ต้องบอกแหละไม่ได้ดังใจ สิ่ง สิ่งที่เรานึกเราฝันนะคะถ้วยที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ย เราคว้าเอาไม่ได้ ไอ้ที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ไม่ได้พึงพอใจอาจจะแปลว่าสิ่ง สิ่งที่อยากได้ก็ไม่ได้สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรประมาณนั้นน่ะชาวสิงห์นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Judgment เป็นเหมือน อ่าเขาเรียกว่า ถ้าเป็นความรักก็ เหมือนกับรอพรหมลิขิตก็ได้รอคู่แท้สี่ไม้เท้า รอฟ้าหลังฝน แล้วแต่ จักรวาลจะประทานอะไรประมาณนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราครอบครองอ่ะมันไม่ใช่เราก็ไม่ได้อยากจะไปต่อเราก็เลยเหมือนกับ เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ประทับใจในสิ่งนั้นนะคะไพ่ตำแหน่งใจเป็นอัศวินดาบก็อาจจะแปลว่าการที่ เอ่อเราต้องการ โบยบินน่ะเป็นลักษณะของนกอ่ะ นะธาตุลมนะคะ ห้าดาบ หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นตามความต้องการก็เลยมูฟออกมา ก็เลยตอนนี้ก็เหงาเลยค่ะ The Hermit น่ะเศร้าใจเหงาใจก็โดดเดี่ยวนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นแบบ อืม ทุกข์นะไม่ถึงขั้นทุกข์นะ อาจารย์มองนะไพ่นี้ไม่ได้แปลว่าทุกข์อะแต่คุณต้องการความสมบูรณ์แบบชาวสิงห์อะ อืมต้องการเป็นหนึ่งและต้องการคนที่เข้ามาต้อง perfect มากๆซะด้วยมีสเปคสูงอะ ในใจตั้งสเปคไว้สูงมากสำหรับคนโสดสิงห์นะคะ อืมอะไรที่มันไม่ได้ดังใจอะไรที่มันไม่ใช่คุณก็พร้อมที่จะเทมันเนี่ย เออก็ปล่อยให้มันไหลไปเหมือนน้ำฝนน่ะไหลไปเหอะถ้ามันไม่ใช่ ถ้าจะคบแล้วมันไม่ได้มีความสุข เราก็ปล่อยมันนั่นเองนะคะมาดูไพ่ อ่าอนาคตนั้นจะเกิดขึ้นในสิบห้าวันเนี่ยความรักชาวสิงห์จะมีใครเข้ามาไหมอะไรประมาณนี้นะคะไพ่จัสติกไพ่สามเหรียญ ไพ่แปดเหรียญ ห้าถ้วย เก้าไม้เท้า อัศวินไม้อ่ะอนาคตอันจะเกิดขึ้นเนี่ย ไพ่ Justice เนี่ย อาจจะแปลถึงว่ามีคนเข้ามาเหมือนกันนะ แต่เป็นคนที่เข้ามาแบบ ก็ยังไม่ถูกใจอ่ะ นะ อาจารย์นึกบอกชาวสิงห์ตั้งสเปคไว้ค่อนข้างเยอะหรือมีกรอบของตัวเอง นะคะ เป็นภาพผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวกับสีม่วงแปลว่ามีคนเข้ามาแต่อาจจะยังจูนกันไม่ติดอาจจะยังมีความคิดเห็นที่ไม่ได้เข้ากัน มองต่างมุมอยู่ก็คือคุยได้นะคะแต่ดู ชาวสิงห์ปักนี้อาจจะยังไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินสามเหรียญมุ่งมั่นในเรื่องของงานงานเข้ามาเยอะโอกาสเรื่องงานเรื่องเงินอุ้ยเข้ามาเยอะเลยแต่โอกาสในเรื่องของความรักก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอะนะคะไพ่ห้าถ้วยก็ยังมีความรู้สึกเนี่ยห้าถ้วย สี่ถ้วยก็ยังไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก้าวไม่เท้าก็เลยอาจจะขอลุยงานดีกว่าเนี่ยเป็นไพ่ที่ไปโดดเด่นในเรื่องของการงานแทนน่ะนะคะเก้าไม้อัศวินไม้พลังงานธาตุไฟเป็นเรื่องของ เอ่อความทะเยอทะยานในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าในเรื่องของงานแทนค่ะ อาจารย์แปลประมาณนี้นะในเรื่องของความรักใหม่ๆยังไม่ได้ก่อเกิด ว่าจะปิ๊งใครที่ชัดเจนใครที่ใช่สำหรับตัวเองที่ชัดเจน นะคะสำหรับความรัก เอ่อคนโสดนะคะประมาณนี้นะคะโอเค อาจารย์ขอไพ่คำแนะนำบ้าง สำหรับชาวสิงห์ทั้งโสดและไม่โสดนี่แหละไพ่ แนะนำความรักว่ายังไงนะคะ จากไพ่ส่องใจ ส่องใจชาวสิงห์ดูสิ <laughs> ส่องใจและแนะนำ อาจารย์จะเป็นตัวแทน อ่านไพ่ แนะนำให้ชาวสิงห์นะคะ ไพ่จะสื่ออะไรกับชาวสิงห์บ้างนะคะ ไพ่ขึ้นพระราชาค่ะ Emperor ล่ะค่ะไพ่ใบนี้นะ แล้วก็ต่อด้วยไพ่อะไรอะ เอ่อการชงกาแฟ นะคะเป็นภาพศิลปะนะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ค่อยแปลนะคะขอไพ่ ฟังใจด้วยส่องใจแล้วก็ฟังใจด้วยเด้ ว่าจะเป็นยังไง ไพ่ฟังใจแนะนำว่ายังไงล่ะ โจโฉ รักเธอทั้งหมดของหัวใจ ขอไพ่ Romance Angel นะคะ Getting to know each other ขออีกใบค่ะ Trust นะคะ แปลภาพรวมคำแนะนำเนี่ยนะคะ Emperor เนี่ยวูสายตาดุดันเอาจริงเอาจังนะคะ ก็คือ ไพ่จะแนะนำว่าบางครั้งอ่ะ ความรักเนี่ย ก็ต้องการความละมุนละไมบ้างเนาะไพ่อันเนี้ย ตาที่ดุที่แข็งกร้าวจนเกินไปนะคะอาจารย์มองว่าอาจจะทำให้อีกฝ่าย รู้สึกแบบ อืมไม่กล้าเข้าใกล้ก็ได้นะ ไม่กล้าที่จะเข้าหานะคะเพราะฉะนั้นน่าจะ ผ่อนคลายรีแลกซ์ให้มองความรักเป็นเหมือนศิลปะ นะคะการชงกาแฟเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะการชงก็จะไม่ได้แค่ชงกาแฟธรรมดาที่เหมือนกับ อ่านะคะ กาแฟผงแล้วเติมน้ำร้อนอะไรประมาณนี้ก็ อาจจะ เป็น three in one หรือเติมน้ำตาลหรืออะไรทั่วๆไปแต่นี้มันเป็นลักษณะของการชงแล้วเกิด ศิลปะงานศิลปะอาจจะชงเป็นรูป เนี่ยใบไม้หรือเป็นมองเป็นรูปของหัวใจอะไรก็ว่าไปอะค่ะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันก็เหมือนศิลปะชนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอย่าแบบ อย่าเคร่งเครียดหรืออย่าเอาจริงเอาจังแบบการแสดงออกให้มี ความละมุนละไมนั่นแหละค่ะให้มีศิลปะในการที่จะเข้าหานะคะ ราชาเหรียญโจโฉเนี่ยเห็นไหมกับ Emperor คล้ายกันเลยค่ะคือ ไพ่เขาจะแนะนำชาวสิงห์ว่าอย่าซีเรียสอย่าเคร่งเครียดจนเกินไปอย่า คาดหวังแล้วก็ตั้งเป้าหรือทำอะไรที่มัน รู้สึกเป็นเหมือน เอ่อมีป้อมปราการอะไรสักอย่างอะทำให้ ทำให้อ่าความรักไม่กล้าหรือคนรักเขาไม่กล้าเข้าใกล้ชาวสิงห์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น รักเธอทั้งหมดของหัวใจเนี่ยเห็นไหมคะมีคนต้องการชาวสิงห์อยู่เหมือนกันน่ะเขาอาจจะรักแอบพึงพอใจแอบชอบเห็นไหมภาพผู้หญิงคนเนี้ย อ่าอาจจะกอดหมอนหรือกอดเด็กก็ได้ภาพเป็นลักษณะอยู่ในอ้อมกอดน่ะก็เหมือนกับอุ๊ยฉันก็รักเธอรักชอบอะไรเงี้ยแต่เขาไม่กล้าเข้าใกล้เพราะบุคลิกหรือการวางตัวของเราที่ค่อนข้างจะเคร่งขรึมหรือซีเรียส อ่าขอให้เพิ่มความละมุนละไมบ้างจะมีคนกล้าเข้าหานะคะไพ่จะแปลประมาณนี้สื่อประมาณนี้ที่อาจารย์พอที่จะ ที่จะแปลได้ในความคิดของอาจารย์ในการอ่านไพ่นะ แล้วก็ไพ่บอกว่า getting to know each other นะคะก็เหมือนกับ อืมการ เวลาเราเจอใครสักคนเนี่ยนะคะ as you reveal your innermost self to each other your bond deep deepen ก็เหมือนกับการเปิด เปิดเผยความในใจเราอะเปิดในการเรียนรู้กันซึ่งกันและกันน่ะนะคะเปิดเปิดเลยเปิดใจคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ trust เนี่ยก็แปลว่าความจริงใจหรือความซื่อสัตย์ต่อกันมันต้องมีนะ ต้องไว้เนื้อเชื่อใจกัน เนี่ยค่ะความรักถึงจะเกิดความสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้นะคะอาจารย์แปลแปลได้ประมาณนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์สำหรับชาวสิงห์ไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ